สวัสดีค่ะอยู่กับสาวพิมพ์นะคะวันนี้จะพามารับชมนะคะ แหมช่วงนี้เราวิ่งออยออยเมื่อวานนี่งานหลายเราไม่มาเมื่อวานนี้นะคะวิ่งกันสี่คันนะคะ เมื่อวานวิ่งงานวิ่งงานกันสี่คันนะคะอยู่กับซานนี่ เอส วาย หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซี นะคะอยู่กับสาวพิมพ์และก็พ่อนะคะวันนี้พามารับชมนะคะ ทีมงาน เมื่อวานนี้นะคะวิ่งกันสี่คัน กับงานหนึ่งร้อยสี่สิบเที่ยวนะคะ หวานเจี๊ยบเลยค่ะเมื่อวานใครอยู่ ก็ได้งานไปนะคะ คนละสามสิบหกเที่ยวสามสิบเที่ยวนะคะ พี่ๆนี่ยิ้มกลุ่มกริมเลยแหละ เสียบอยเจริญทรัพย์นี่โอ้โห ยิ้มหน้าบานเลยแล้วเมื่อวานนี่ วันนี้พามาดูกันนะคะ ลอกดินหน้านาที่เดิมนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลย ก็น่าจะเหลือ สิ่งสุดท้ายแล้วเนาะ เมื่อวานนี้ก็มาไม่ทันแต่จะเที่ยวเมื่อวานเนี่ย ไหนเขาว่ากินงานหมูกันสี่คันเนี่ย
สามสิบห้าเที่ยว
สามสิบห้าเที่ยว ได้หน่อยแท้พี่รันในสามสิบหกเที่ยวทำไมได้หน่อยกว่าพี่รัน
รู้แบบสามร้อยสี่ร้อย
โอ้แต่ลมอะไรมันอัดอันนี่
เออ เอานี่ไปดู
เดี๋ยวพาไปดูหน้างานลงดินกันนะคะวันนี้ นะคะลอกดินหน้านาตรงนี้นะคะ ได้ดินประมาณแปดร้อยเที่ยวนะแปดร้อยเที่ยวถึงพันนะคะ ตอนนี้ก็ มาลอก อยู่อีกหนึ่งพื้นนะคะ โอ้ดินตรงนี้ก็จะหมดอีกแล้วเราจะไปลอกตรงไหนต่อเนี่ย พามาดู ช่วงบ่ายๆกันนะคะ งานก็ออกเรื่อยๆนะคะไม่รู้ว่าจะได้ดินต่อหรือเปล่า วันนี้รถมาเยอะนะคะ หกคันเจ็ดคันนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆช่วงบ่ายกันนะคะ วันนี้เจ้าของที่บอกว่าเอาเต็มพื้นที่เลย ขี้เกียจถมบ่อยได้ค่ะทีมงานเราจัดให้นะคะ ไม่รู้ว่าดินเราจะพอหรือเปล่านะคะเห็นดินสวยนะคะก็เลย สั่งเพิ่ม เต็มพื้นที่ ไม่รู้ว่าเราจะมีดินให้เขาหรือเปล่านะคะ ก็อยู่กับซานี่ เอส วาย หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซี นะคะอยู่กับสาวพิมพ์เหมือนเดิม พื้นที่ตรงนี้ก็ เจ้าของที่ก็ให้ขุดไปแล้วนะคะ ลอกดินหน้านาไป อืม ลอกดินหน้านาตรงนี้ไปพันกว่าเที่ยวแล้วนะคะ ดินหน้านาตรงนี้สวยมากเลยนะคะ ของแท้ <laughs> มาผิดที่แล้ว เดี๋ยวของแท้เลยที่นี่ ป่าฝุ่นมากฝุ่นมาก ใครไม่มาวันนี้ถือว่าพลาดนะคะ วิ่งได้สองทางวันนี้แล้วแต่จะไปทางไหนนะคะแล้วแต่คนชอบ อือหือ วันนี้มีดินทรายสวยๆนะคะ มาขุดเอาดินตรงนี้งานออกมากเลยนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีงาน งานไหลดีมากเลย ดินสวยนะคะ เจ้าของที่ก็อยากได้ ตอนแรกเขาก็ให้ลอกแค่บิ่งเดียวนะคะ สงสัยถูกใจค่ะ ให้หมดเลย วันนี้มาอยู่ ฝุ่นมากเลย แล้งนะคะ ตอนนี้แล้งไม่ค่อยมีช็อตเด็ดให้ดูนะคะ ลงมาลอกแต่ นาโคกนะคะ นาตื้นนาเขิน เคยชินนะคะกับรถคันเก่านะคะ ชอบเอามุ่งกียกขึ้นงวมนะคะ แต่มีไม่อยากบีบนะคะ โอ้โห สุดยอด